ป้อมใช่ไหมป้อมเลยเนาะ
กระโดดลงแล้วพี่กระโดดลงแล้ว แตกแตกแตก ทุบหน่อยพี่
พี่ยิงให้พี่ยิงไอ้วอลให้
ดีดีดีไอพวกเด็กเวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับใครโลกสวยไปโดกคลิปนี้ไปได้เลยสระเอเตดูหน่อยก็ดีไม่ต้องโลกสวยหรอกไอเวนแต่ถ้าไม่ดูกูจะให้คนคนนี้ไปหลอกมึง กดนะกด
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในรายการเกาะคนดัง EP ที่ 1 นะครับวันนี้เราจะมาเล่นกับพี่โน่นะครับผู้ติดตาม 6,000 ซับนะลองดูนี่เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปให้เขาแบกแรงนะครับ คนดูพี่จะไปเป็นไก่ให้เขาแบกนะครับ Nope. ไปคนดูลุยเลยไหมพี่
ไอ้เอ้าจะรออะไรล่ะไปกันเลยสิครับผมน้องๆจัดไป
พี่ไม่กดครับ
เอ้าลืม ไอ้อย่างวะเพราะว่าไปกดลืมกดนี่เองไอ้
ต้องที่หนึ่ง
ก็จะมา ต้องที่หนึ่งที่หนึ่งอย่างนั้นลงแบบชิวๆเออเดี๋ยวพี่ขอเล่นมือเดียวนะเกมนี้นะ
เชมือเดียวเฉย
ไม่ค่อยอยากจะคิด
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ลุยฮะ ลุยฮะท่านผู้ชม
ปกติเขาต้องลงกันตรงไหนวะปกติพี่ของพี่นี้ไม่ของพี่ปกติเล่นแต่ซีซีไงมาเจอแบบนี้ปกติเขาลงกันตรงไหนกันวะ
อันนี้ถ้า ทำไมไมค์ผมสะท้อนวะ ฮัลโหลครับ โอเค ผมไม่รู้อะว่าเขาลงกันไหนแต่ถ้าผมเล่นนะปกติผมจะลงอยู่สองที่แค่พีกับปีมาผมก็เลยไม่รู้ว่าคนอื่นเขาลงไหนกัน
ไม่เงา
ถ้าเก็บแต้มอะเขาก็น่าจะไปลงแบบไกลๆกันนั่นแหละ
พี่ว่าน่าจะเป็นตรงไหนสักที่ที่เราต้องลงกัน
พี่ลงไหนอะ คาตูเหรอแต่เวลาผมเล่นผมไม่เคยลงคาตูเลย ผมว่ามันฟาร์มยากผมก็เลยไม่ลง
จากเรดาร์ที่มันบอกจากเรดาร์ที่มันบอก คนไม่มีแน่นอนคนไม่มีสวยงามเอ้ยมีอยู่ตี้หนึ่ง
ที่
น่าจะมีอยู่แค่ตี้เดียว
โอเคโหตีตึงปะเนี่ย
กลัวที่ไหนล่ะอย่าไปหย่องครับอย่าไปหย่องครับน้องๆ
ชิดเค ชิดเค ดูด้วยมากับใครใช่ไหมพี่ มากับ
ที่ต่อให้เป็น10ตี้เนี่ยพี่ก็ไม่หวั่นนะเอ๊ะ โอ้ฝีมือจาก ที่พี่ stream นะครับที่พี่เล่นสดนะมันต่างกันนะน้องๆเออไม่ค่อยอยากจะขี้โม้หรอกพี่อะ
นั่น วันนี้พี่โน่ต้องมาแบกผมนะครับคนดู
เฮ้ยพี่ได้ปืนลัมโบ้ว่ะพี่ได้ปืนลัมโบ้ว่ะ
นะครับ พี่โน่ต้องมาแบกนะ
ปืนนี้แบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยน้องๆ ปืนนี้แบบโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยนะ
เห็นเขาว่ามันเจาะไอวอลนี่ใช่ป่ะพี่
ไอวอลนี่กระจายบอกเลย นานๆทีจะเจอทีปืนเนี้ยแม่ง บอลเงียบจังวะ
ผมได้ยินเสียงตีน มันลงตรงไหนพี่
เงียบฉี่เลยครับน้อง
มันน่าจะลงแถวนี้นะ
ๆเงียบกว่านี้มีอีกไหม
ว่ามันน่าจะกลัวเรา
ไปไปไป
ฟาร์มาสพี่
อ๋อไม่มีกระเป๋านี่หว่า เอ้ย เฮ้ยแต่ว่าพี่ตอนที่เปิดเรดาร์มามันมีคนนะเว้ย
ก็บนหัวเราไงพี่เมื่อกี้เนี่ย
มันน่าจะเห็นชื่อพี่แล้วมันน่าจะหนีกันแล้วมันกลัวพี่ไง
<laughs>
เออ
คงใช่อ่ะพี่ผมว่าใช่นะ
พี่ว่ามันต้องกลัวพี่แน่นอนเลยน้อง
ใช่ใช่ใช่พี่ น่าจะใช่แหละเพราะว่ามีแค่เราสองคนอะเนาะ ไม่พี่กับผมอะ
จัดไปวัยรุ่นจัดไป
ชิโร่ ไม่มีกระเป๋าเลย นี่ผมฟาร์มหมดเมืองแล้วยังไม่เจอกระเป๋าเลยเนี่ย
ขณะนี้ก็เวลา 01:30 นเยี่ยมบอลต้องไปสุ่มปืนนี้มาแล้วเชื่อพี่มันแรงมากเลยนะ
ปืนอะไรพี่
นี่ปืนที่พี่ถืออะ
ไหนอะ
นี่
แลมโบ้เหรอพี่
ปืนแลมโบ้ปืนแลมโบ้
แล้วถาวรเลยปะเนี่ย
ถาวรดิไม่จะไม่ถาวรวะ
กี่เพชรนะพี่
ฮะโว้ไม่รู้อันนี้หมดเยอะอันนี้หมดเยอะ
กี่
ถ้ามันของพี่มันจะเป็นตัวสีฟ้าๆใช่ไหมตอนมันสุ่มอะ
ใช่
ไอตัวปืนอะหมดไปประมาณ100กว่าตัวมั้ง
ใช่เหรอ
อืมใช่
ผมไม่ชอบเล่นอะดิ
ของพี่ก็ไม่ชอบหรอกแต่พี่อยากสุ่มเฉยๆเห็นมันเท่ดี
ที่ตรงไหนเนี่ย
มันเท่เว้ยมันเป็นปืนลัมโบ้ไงเออ มันเป็นปืนแบบที่เขาแบบยิงกราดอะโคตรเท่เลย มันเหมือนลูกซองเลยนะ มันคล้ายๆลูกซองยิงมั่วอันเดียวกันเลย
ผมเล่น MP40 ดีกว่า
MP40 เนี่ย ปืนสายรูดแล้วอยากได้ skin อันนั้นมากเลย skin MP40 ฮะ
ยังไม่มา
กดอยู่แต่ยังไม่ได้สุ่มเลย
มันยังไม่มา
ไม่ เหรอ
ใช่พี่มันเป็นของ EVO อ่ะมันเป็นที่อัพอ่ะ
อ๋อเออเออของที่อัพใช่ไหมอยากได้อยู่ ถ้ามันมาเอาแม่งเลย
ผมมีสี่
ของพี่ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเพิ่งทันแค่สองอันเองเอ้ยสามอันหรือเปล่า
ไม่รหัสเก่า
เอ้ยสองอัน
รหัสเก่าผมมี ไอตอนนั้นอ่ะมันมาครั้งแรกคือสกาเมกาลูดอน ผมก็มีรหัสเก่าอ่ะ
อ๋อ
คราวเนี้ยรหัสเก่าโดนแฮ็กก็เลย
อืม นะ
สร้างรหัสใหม่เล่นรหัสเก่าแบบตึงกว่านี้อีกมีแบบ AK มังกรตีขาวอ่ะเมื่อก่อนผมชอบเล่น แล้วก็แบบ
โอ้ยเอเคมังกรสีขาวเขาบอกว่าแรงไม่ใช่เหรอ
แรงพี่แรงสุดแล้วมั้ง
อืมเห็นคนเล่นเยอะนะเยอะกว่าเอเคมังกรอีกเฮ้ยคน
เฮ้ยพี่คน ผมก็เลยต้องเปลี่ยนรหัสเล่นไง
เจ็บมากเจ็บมาก
พอผมเปลี่ยนรหัสเล่นก็ต้องปั้นใหม่ดีนะได้มาสี่กระบอกผมได้มา9เพชรอะมาสามกระบอกเลย ส่วน AK8 นี่หมดตู้ <laughs> คนไปแล้วพี่ไปละไปละ แตกมาแตกมา
สองสอง
เจ๊เค
โดนหัวโดนหัว
สวยพี่
รถขึ้นไฟแล้วรถขึ้นไฟแล้ว
เอามันเอามันเอามัน หาที่กำบังก่อนพี่
รถระเบิด
มันขึ้นบ้านแล้วพี่มันขึ้นบ้าน
มันอยู่บนบ้านมันอยู่บนบ้าน
โอเคไปมุมนี้มันยิงเราไม่ได้พี่
เจ็บเจ็บเจ็บโดนหัวมันมันจะแตกแล้วพี่มันจะแตก
ไปมุม ผมเอากี่ตัวพี่
มันจะแตกแล้วเข้าไปเรากำลังปั๊มยาอยู่เห็นใช่ปะ
กูโดนระเบิดเกือบตายพี่ ผมจะตายพี่
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนพี่นั่งยิงได้เสมอ พี่ยิงพี่ยิงบอลพี่ยิงบอลไอ
อ่ะพี่เอามันเอามันมา
พี่ยิงโคโน่แตกแป๊บเดียวพี่ยิงโคโน่แตกแป๊บเดียว
เชดใช่เหรอ
บอกแล้วปืนนี้มันขี้โกงใช่ปืนนี้มันขี้โกงก็บอกแล้ว
โคโน่แตกนัดเดียวมันไม่ใช่แล้วนะพี่
มันเปิดโคน ไม่ประมาณ3 นัดแตกโคโน่อะ
โอ้โห ได้อยู่นะสามนัด
โคโน่ประมาณ3 นัดแตกปืนเนี้ย
<laughs> ตลก
โคตรไม่เท่เลยนะ
ไม่เหลือ24 คน
ปกติปกติต้องโดดยิงใช่ไหมเฮียนี่ต้องย่อยิงอะ เราจะมาพิสูจน์กัน ว่ามันจะแรงหรือไม่ โอ้ย6 นัดเลยแต่ว่าพี่กดรวมแป๊บเดียวนะ ดูนะบอลดูมาบอลบอลดู เอาแบบ หันดูหันดู ยิงแบบแป๊บเดียว
เฮ้ย
แตกแล้ว
แตกง่ายเกิน
เออมันโคตรง่ายเลย
ไอ้เชี่ยถ้าเป็นปกติมันหลายนัดอยู่นะ
โอ้เป็นแม็กอะใช่ไหมล่ะ
ใช่
ถ้าเป็นลูกซองแบบ
หมดแบ็คยังไม่อยากจะแตกเลย
ใช่ เขาบอกแล้วปืนนี้ไม่ขี้โกงแล้วแม่งมี80 นัดไงมันก็กดยิงไปเถอะ
80 นัด
อืม80 นัด
รีนานนะพี่
อ่ะเดี๋ยวนับไปเลย หนึ่งสอง ประมาณ2.5 วิ
เชี่ย
ก็บอก รีวิวปืนซะแล้วพี่ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะประเด็นอะเลยแบบเอ้ยรีวิวดีไหม
ผมว่าถ้าแบบถ้ามีตังค์ก็จะอัพปืนพวกนี้ให้หมดเลย
แม่งมีตังค์ก่อนนะ
แต่ว่าอันละ15,000 15,000นี่ก็หลายบาทอยู่
เฮ้ยคน
คนพี่
แตก
สวยพี่โนแบกครับคุณดูครับผม0 คิวนะผมบอกก่อนเลยนะคุณดู นะครับ
อี ทำไมมันแตกแบบนี้ได้ ตอนดึกๆครับผมตอนนี้ก็ กำลังจะตีหนึ่งครับขอตึงๆได้ไหม <laughs> เฮ้ยเป็นไง
ตึงตึง เฮ้ยคนพี่บนป้อมบนป้อมพี่บนป้อมบนป้อมบนป้อม ป้อมขวามือป้อมขวามือพี่
ป้อมใช่ไหมป้อมเลยเนาะ
กระโดดลงแล้วพี่กระโดดลงแล้ว แตกแตกแตก ทุบหน่อยพี่
พี่ยิงให้พี่ยิงไอ้วอลให้
โน่ <laughs> โคตรเกรียนคนดู ปืนที่อะไรเนี่ย
เย็นนะเย็นนะ
โคตรเกรียนเฮีย
ไม่ตอนแรก44มันมีนะปืนนี้แต่คนไม่ค่อยเล่นจน
ปืนเชี่ยอะไรเนี่ยคนดูโคตรเกรียนนะท่านผู้ชมนะฮะ
พี่เห็นพี่
เกรียนชิบหายเลยคนดู
คือต่อให้แบบตั้งไอ้วอลมารัวๆมันก็แตกอ่ะเออ
ผมขอ เก็บไอ้บอลเยอะๆก่อนพี่
เออเอาไปเลย ไอ้บอล เราต้องเล่นปืนที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกัน มันจะขี้โกง
ตึงตึง
ไม่ไม่นะแต่ว่าถ้าเรามีสี่คนเนาะแบบว่ามีคนชาร์จคนหนึ่งมีคนคอยอยู่ข้างหลังแบบยิงไอวอลให้แบบนี้จะดีมากเลย
ตึงอ่ะพี่ผมบอกเลย
ตึงมากอย่างนั้นนะตึงมากๆน้องๆน้องๆคนไหนที่อยากออกคลิปด้วยนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะเฮ้ยเป็นไง
อืม ใช่ครับ อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะสำหรับคนที่อยากออกคลิปนะครับ ก็ผมไม่ได้ดังหรอกครับแต่เล่นกับทุกคน ได้หมดอะ
อ่ะ ไม่หยิ่งครับผมไม่กัดเลยครับ เฮ้ยเจอคนแล้วเยอะเลย
ไหนพี่ วิ วิวิผมดม วิผมจะแตกผมจะแตก ขอเบอร์คนโน่หน่อยแล้วกัน เฮ้ยมันดักวงมันดักวง
ทำไมอ่ะมึงมีอะไรมึงมีไอวอลเหรอมึงมีไอวอลเหรอ มีไอวอลแล้วไง
เจ็บพี่เจ็บ
วงเจ็บเหรอ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
สวย
โอ้ยหัวแตก เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักเลยพี่ โอ้ยลูกกระสุนเหลือ60
สวยสวย
อุ้ยข้างหน้าอีกพี่
โอ้ข้างหน้าข้างหน้ายิงข้างหน้ายิง
ชิบหายละพี่โน่ทุบได้ปะเนี่ย
ได้พี่เข้ามาในวงพอดี ไอ้เหี้ยมีข้างหน้าด้วยระวัง เกินไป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 เยอะเกินไปนะเยอะเกินไปนะ
คุณดูครับ
โอ้โห
พี่โน่
มาแล้ว เราต้องเอายังไงดีบอล
ออกขวาพี่
มันอยู่ไหนวะ
โอ้ขวาก็มีพี่
เออแม่ง
พี่มีไอ้วอลกี่ลูก
หมดแล้ว
จบ
โอ้โหแม่งตรงนั้นก็มีตรงนู้นก็มี อะไรกันวะคนดูดูดิเราโดนโถมเราโดนโถมคนดู
เฮ้ยไอ้วะผมหมดอะ
ที่หายแล้วบอลเราจะเป็นยังไงดี
ผมต้องยอมตายพี่เราไปไหลไม่รอดพี่เรามาได้แค่นี้จริงๆพี่
เรามาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกิน
ไปเลยพี่ <laughs> ไม่ต้องชุบพี่ไม่ทัน
ไปไหนล่ะ โอ้ยโคตรโคตรเจ็บไม่เป็นไร
<laughs> ไม่รอดแล้วพี่ เราไม่รอดครับไม่เป็นไรพี่ เรามาไกลแค่นี้ก็ถือว่าเราสุดยอดแล้วพี่
โอ้เราโดนดักวงอ่ะน้องๆเอ้ย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าได้เที่ยวอะไรนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ
ถือว่าตึงถือว่าตึงนะครับผมแรงไม่เยอะแต่ก็ตึง
โอเคแรงผมบวก57นะครับโอ้โห
เออโคตรเยอะ
โอเคพี่โน่บวกเท่าไหร่
บวก54เยอะอยู่เยอะอยู่
เชี่ย นะครับ ก็ตึงครับมาดูตึงๆครับตึงๆ
ถือว่าของพี่มาทำการรีวิวปืนแลมโบ้ของพี่นะ
โอเคครับถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กับพี่โน่นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน คลิปหน้าผมจะมาเกาะใครดังครับก็อย่าลืม ติดตามชมด้วยนะครับ
หรือถ้าอยากให้ไปเล่นกับช่องไหนคอมเมนต์มาได้นะครับน้องๆอี
อีนะครับอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับบ๊ายบาย